เอาล่ะก็อยู่ในตอนอัปเดต Plants vs Brainrot Plants vs Brainrot นั่นเองนำมา 6 7 78 กิโลแต่เสียดายได้ 97,000 เองอะแล้วตอนนี้ตัวก่ำสุดของผมมันก็แค่ 150,000 50,000 และตัวโหดที่สุดก็ 600,000อะไรเนี่ยอะไรเพื่อนเพื่อน เออนี่เพื่อน จุดจุดจุด โอเค โอเค รู้แล้วนะ รู้แล้วนะ ไม่ต้องบอกก็ได้เบอ งั้นก็คงไม่ต้องเข้า Plants vs Brainrot ใหม่หรอกนะ โอเค เดี๋ยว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 พี่เสกอะไรมาเลยพี่เอ้าเมื่อกี้อะไร พี่เสกไอ้การ์ดนี่มากี่ตัว เอาละมาเดี๋ยวมาดูบ้านหน่อยสิว่าบ้านนี้มีอะไรดีๆเพิ่มขึ้นมาบ้างเนี่ย โอ้ ไหนมันตัวกับไหนตัวกับสุด อันนี้มันยัง แต่ตัวกับสุดมัน 162,000เนี่ย ตัวยิ่งโหดยิ่งโหดยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย เออ 67 upside down upside down 200,000นะ 200,000แสนเอาละ subscribe ต้อง 50 เท่านั้นถึงผมจะยอม ถึงผมจะทำไลฟ์สดแบบนี่แหละตอนอัปเดต เฮ้ย เอ้ย ตัวเอ้ย W W W C W กับ L เฮ้ย โอ้ไม่ทัน มองไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้แล้วดู damage แถวนี้โอ้ damage 67 เองอ่ะ ไอ้เหี้ย damage 67 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว67 six seven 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 นี่มัน seven six seven ไม่แล้ว ไม่นะ six seven เข้าสมอง เอื้อ67เข้าเส้นด้วย เอื้อเข้าเส้นเลือดไปแล้วเอื้อได้กับหกตอนนี้กลายเป็น67ไปแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ เอื้อ ทุกทุกครั้งจะต้องมีตีกันสองทุกนั้น ไปไปไปไหนมาตีกันสองไหนมาอะไร and one more day later เนี่ยอาเล็กไหนพี่ขอ star fruit ไปอีกอันหนึ่งได้ไหมเนี่ย
La Camerone.
อยากได้อีกอันหนึ่งเนี่ยอีกแล้วแหละนี่มันกำมรามันมาเอ้ยนี่ฟอร์เซนไม่ใช่เกลือฟอร์สินฟอร์เซนฟอร์เซนมันคือฟอร์เซน ทำไมถึงได้200,000 ถ้า200,000 200,000 200,000 200,000 2อีก ซิก ฮะ upside down ไม่โคตร upside down อะไรเนี่ย มึงบอกแค่ว่าทำให้เมนรถเป็น upside down ก็พอแล้วไม่ต้องขยาวแล้วขนาดนี้ นี่อะไรเนี่ย เจราฟเซเลเซ่แบบ อัพ เอาอันเวิลด์ เวเลลินกาปูชินี นี่เนี่ย นี่แน่ นี่แน่ นี่ขี้แตก เอ้ยนีออน ว้าว ว้าว อะ ตัวนี้มันเปลี่ยนตัว เมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนตัวเมื่อกี้เห็นมันแปลกๆฮะ ทำไมมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเนี่ย กูนี่170,000 170,000เนี่ย อันนี้มันเท่ากันไม่ใช่เหรอ นี่เป็น V นี่เป็น C นี่เป็น 3ดูสต็อก เราดูสต็อกเลย ฮ่า พี่เขาแจก ตอนไหนวะเนี่ย พี่เขาแจกหรือพี่เขาแจกกันมาเองว่าถ้ามาเองกรี๊ดเลยนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก เอาละมาเดี๋ยวตัดไปตอน อีเวนต์เสร็จ ใช่ฮะเสร็จ ใช่ฮะเสร็จชาติหน้า นี่ไม่แน่ใจว่าอีเวนต์จบยังนะ ถ้าจบแล้วเดี๋ยวจะไป Grow Garden ต่อ ซึ่ง ไว้คลิปหน้า ใช่ไว้คลิปหน้า ก็ถ้าจะลงไปก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์แล้วอะถ้าคลิป Grow Garden น่าจะลง ถ้าจะลงทีวันอาทิตย์นะ เพราะตอนนี้มัน นานแหละตี 6เนี่ย6 โมง 6 โมง จะ <coughs> 9 โมงแล้วแหละ9 โมงเย็น แต่ตอนนี้ไม่เย็นสักเท่าไหร่โคตรมืดเลย เดี๋ยวเมื่อกี้มันใบนำโชค มาไหนกันเนี่ยใบนำโชค มาในดูที่ใบนำโชคจะทำให้โชคดีสำหรับการเปิดการหรือเปล่า อย่างน้อยขอสักประมาณแรขึ้นไปนะ อุ้ย อู้ อู้ อุ้ย อุ้ย อันนี้ดี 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 เอาไปรวมได้นะ แต่ที่รวมมันหายไปแล้วเหรอ นี่ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะว่า ไอ้ที่รวมการ์ดเนี่ยมันหายไปไหน หรือว่ามันโดนลบออกไปแล้ว ถ้าลบออกนี่เสียดายนะ เฮ้ย ก็ใครรู้ว่าตรงนี้มันทำยังไงก็บอกด้วยนะ บุยบุย ยังไม่บุยบุย <laughs> แล้วก็สงสัยจะหมดไปเต็มที่แล้วนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งเปิด ไม่ อุ้ย นี่มันบอสอึ่งอ่าง อันจะอึ่งอ่าง บอส ไหนเลเวล ไหนเลือดเท่าไหร่เนี่ย ออกไปกัน 1 ล้านบี 1 ล้าน 1 ล้านเหรอ เว้ย มานี่ 100,000 บายบาย เอาล่ะ สงสัยมันน่าจะจบแล้วล่ะ มันก็สงสัยคงจะต้องจากลากันแล้วล่ะ โอเค บาย ไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่ใน Grow a Garden.